มีอัปเดตใหม่สดๆ มาจาก Summoners War นะครับผมชื่อ Summoners War Reload นะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็น Major Update ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่าสิ่งสำคัญก็คือมีรางวัล Pre-registration แล้วก็ผมกำลังเดาว่า เอ๊ะที่มันเข้ามาเนี่ย มันน่าจะเป็น monster ใหม่หรืออะไรกันแน่น่าเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง 67%เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีมากชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoners Cast นะครับ ก็มีกิจกรรมนะครับผม <laughs> เป็นการโปรโมทนะตัวที่เป็นอัปเดตใหม่ของ Summoners War นะจะเข้ามาอีกในไม่ช้านะ ก็คืออันเนี้ยมันก็คือ period 6 June ถึง until major update นะครับ อันนี้คือเราสามารถที่จะทำกิจกรรมการลงทะเบียนล่วงหน้าได้ แล้วก็รับของรางวัลไปฟรีๆเลยนะครับอันดับแรกนะก็คือเดี๋ยวเรามาดูที่รายละเอียดของตัวนี้ก่อน ก็จะเป็นคล้ายๆกับเจ้าหญิงแห่งดวงจันทร์นะ เป็น Queen Serenity หรือเปล่า <laughs> ลองดูนะ เพราะว่ามีรอยดวงเสี้ยวจันทร์อยู่ตรงนี้นะอันนี้อาจจะไม่ใช่เมดูซ่านะตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆดวงจันทร์ได้ไหมแล้วก็มีแบบพวกกระทงกระทานะครับ เดี๋ยวเรามารอดูว่าคืออะไรนะเนี่ยครับก็ pre-registration reward นะ อันนี้ก็คือจะให้เป็นเจ้าตัว Rainbow Mon 5 ดาว อันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็น scroll ด้วยนะครับฉลองครบรอบ 9 ปี 5 ใบนะครับเนี่ยก็มันก็จะให้รางวัลเหล่านี้มานะครับ อันนี้คืออะไร Summoners ผู้เล่นใหม่นะครับผมที่เปิด ID ใหม่นะก็จะ ผู้เล่นที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ 1 Jan ปี 2023 อะไรเงี้ยก็คือจะได้เซตนี้ไปด้วยใช่ไหมวิธีการนะครับ แล้วก็หลังจากที่อัปเดตมาแล้วนะ ก็จะได้ scroll 2ครบรอบ9ปีมาอีก5ใบนะครับ อันนี้คือเพื่อนๆใส่อีเมลเข้าไปในนี้นะครับผมแล้วก็ กด require consent ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กด pre-registration เข้าไป หลังจากนั้นเพื่อนๆจะได้รับอีเมลมานะครับ จะได้รับอีเมลมานะครับ ก็ในอีเมลเนี่ยมันก็จะ มีโค้ดนะครับ ก็จะมี pre-registration code นะครับผมส่งมาในอีเมลให้นะครับ แล้วก็ เราก็สามารถเอาตรงนี้ไปเติมได้ที่หน้านี้นะครับ ที่หน้านี้นะมันก็จะมีหน้านี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะ เราก็สามารถเติมได้ก็คือเอาโค้ดเนี่ยฮะไปเติมปึ้งปึ้งในนี้นะครับ แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ใส่ ID แล้วก็โค้ดของเราแล้วก็กด use coupon code นะเนี่ยมันก็จะบอกว่า ID อะไรกดใช้เลยไหมเปี้ยงเรียบร้อยนะครับ ได้ของรางวัลแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูในเกมมาขอให้เพื่อนๆทุกคนสนุกกับ Summoners War แล้วก็เตรียมรับมือกับอัปเดตใหม่ล่าสุดด้วยนะฮะ เจ้าหญิงแห่งดวงจันทร์หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันแต่รอบนี้ไม่ใช่เมดูซ่าอีกแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ